สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกลับมาพบกับน้องใหม่เชียงตุงอีกแล้วนะคะวันนี้ใหม่ก็จะพาพี่ทุกคนนะคะมาชมงานปอยที่หมู่บ้านสานะคะก็คือหมู่บ้านน้องหอมนั่นเองนะคะจะให้พี่นนท์เล่าถึงศาสนาคริสต์นิดนึงนะคะว่าเป็นมายังไงเนาะแล้วก็ศาสนาพุทธศาสนาคริสต์เนี่ยเกิดก่อนกันแบบนี้นะคะเดี๋ยวให้พี่นนท์นะคะเป็นคนเล่าให้พี่ทุกคนได้ฟังกันได้รู้กันเนาะแต่ว่าพี่ๆหลายคนก็อาจจะรู้กันหมดแล้วล่ะเนาะว่าศาสนาคริสต์เป็นมายังไงแล้วก็ศาสนาพุทธยังไงเนาะ
ไม่สูงครับสวัสดีครับ
วันนี้เรามางานปอยคริสต์นะคะแต่ว่าเขาบอกว่าเป็นงานพ่องานแม่
อ่างานรำลึกถึงพระคุณพ่อคุณแม่ของศาสนาคริสต์เขา
ใช่ไหม พุทธกับคริสต์เนี่ยใครเกิดก่อนกัน
อ่าศาสนาพุทธจะจะเกิดก่อนนะเกิดก่อนประมาณ
ศาสนาพุทธใช่ไหม
อ่าห้าร้อยกว่าปีห้าร้อยสิบสามปีนะถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ศาสนาพุทธเนี่ยจะเกิดในทวีปเอเชีย แต่ศาสนาคริสต์เนี่ยจะเกิดอ่ายุโรประหว่างเอเชียกลางกับยุโรปนะอ่าแต่แถวแถวไออิสราเอลปาเลสไตน์นะถ้าจำไม่ผิด แล้วก็การ ศาสนาคริสต์เนี่ย อ่าถ้าเป็นนินิอ่าถ้าเป็นที่นี่เนี่ยเขาจะนิอ่าถือนิกายคาทอลิกเนาะถ้าเราสังเกตอ่าพระรูปอ่าของพระเจ้า
ไม่ไม่เหมือนกันเนาะ
ของท่านเนาะอาจจะไม่เหมือนกันถ้าเกิดอันนี้เนี่ย อ่าถ้าเกิดเรา มาเข้าฝ่ายไอ้คริสต์เนี่ยจะไม่มีการดำน้ำถ้าเป็นโปรเตสแตนต์อีกอีกนิกายหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าคนข้างนอกจะเข้าแบบ จะเข้าเอ่อนิกายศาสนาคริสต์เนี่ยต้องดำน้ำอันนี้คือแค่ แค่แค่ได้กินน้ำนะเขาเรียกว่าน้ำน้ำมังกลาหรือน้ำมงคลที่เขาทำขึ้นมานะคล้ายๆน้ำถ้าเป็นศาสนาพุทธก็เป็น
น้ำมนต์เนาะ
อ่าคล้ายๆน้ำมนต์นะแค่ดื่มมันเฉยๆอันนี้คือในหมู่บ้านของน้องหอมอ่าน้องหอมท่าเรือเนี่ยก็จะเป็นอ่านิกายคาทอลิกนะคาทอลิก
อ๋อ อ๋อ อ๋อแต่ว่าเป็นประเพณีเดียวกันไหมหรือว่าไม่ คนละประเพณีอ่ะ
อ่า หมายถึงอ่านิกายคาทอลิกกับนิกายโปรเตสแตนต์ใช่ไหม
อ่า
อ่ามันจะต่างกันเนาะแต่ถ้าว่าคริสต์มาสเนี่ยมันจะอันเดียวกันเพราะว่ามันเป็นมันเป็นศาสนาคริสต์เหมือนกันแค่มันแยกนิกายออกก็ถ้ายกยกตัวอย่างก็นิกายศาสนาพุทธก็คือนิกายหินยานกับมหายานเห็นไหม
อ๋อ อ๋อ
อ่าเถรวาทกับอ่าพุทธวาทอะไรประมาณเนี้ยคล้ายๆนิกายของ
อ๋อ
อ่ามหายานก็แบบจีนใช่ไหมอ่าเถรวาทหรือหินยานก็
อ๋อ
แบบอ่าไทยแบบพุทธแบบพุทธลังกาอะไรนะมันก็มันก็ถือว่าคือพระเจ้าอ่า องค์เดียวกันแต่ว่านิกายมันมันแยกออกกันตอนที่สมัยอ่า
อ๋อ
อ่ากษัตริย์องค์ที่เท่าไหร่ไม่รู้ถ้าจะไม่ผิดแต่ที่อิตาลีอ่ะที่เขาไม่ไม่พอใจที่แบบเขาเชิญอ่า อะไรอะไรเขาวันนี้ก็ยังมีนะที่มีอ่านุ่งชุดขาวห่มขาวเนี่ย ก็เคยมาเยือนประเทศไทยแล้วก็มาเยือน
อ๋อ
มาเยือนแถวแถวเอเชียอยู่นะ
ชุดขาวห่มขาวเหรอ
อ่าเขาจะเรียกว่าอ๋อพระพระสันตะปาปาอ่าพระสันตะปาปานะ
พาเลยนะ
พระสันตะปาปา
พระสันตะปาปา
อ่าคือ
อ๋อ
คือเป็นประมุขของศาสนาคริสต์คือตัวแทนของของพระเจ้าเลยคือใหญ่ที่สุดของศาสนาคริสต์นะเขาเรียกว่าพระสันตะปาปานะ
อ๋อ
แล้วก็ตอนนี้เรามาเนาะเรามา เรามาดูงานแล้วก็ มาร่วมเนาะมาร่วมงานที่แบบศาสนาคริสต์เนาะเพราะว่าที่นี่คือศาสนาคริสต์กับศาสนาพุทธก็ก็สามารถอยู่ด้วยกันนะอยู่รวมกันแบบ อ่ากลมกลืนกันเป็นชุมชนเดียวกันเนาะก็ถือว่า
แล้วถ้าเกิดเราเป็นคริสต์แล้วไปไปเป็นพุทธได้ไหม
อ่าได้อยู่
ใช่อยู่ที่จิตจิตใจของเราใช่ไหม
ตัวนี้คือ ตัวนี้คือคนในหมู่บ้านอ่านายามามาเป็นสะใภ้หรือเป็นเขยที่นี่ก็หลายคนนะ
อ๋อ
อ่าแต่ก็ตัวนี้คือไม่ได้บังคับแล้วถ้าเกิดว่าใครจากศาสนานับถือศาสนาไหนก็ได้ยกตัวอย่างถ้าแบบอ่าคนในหมู่บ้านเนี่ยที่รู้จักที่ที่เพิ่งเข้ามาล่าสุดเนี่ยเป็นฝ่ายผู้หญิงมาเอาผู้ชายที่หมู่บ้านนี้ใช่ไหมเป็นคริสต์ก็เขาก็สามารถที่จะเข้าวัดได้อยู่แต่เขาก็สามารถเข้าในโบสถ์ได้อยู่เอาสั้นๆว่าถือศาสนาได้อยู่ทุกวันนี้คือมันมัน
อ๋อ
มันเริ่มเปิดกว้างแล้ว
มันเปิดเปิดกว้าง
มันไม่เหมือนสมัยก่อนแบบว่าต้องแบบรับถือศาสนานี้อย่างเดียวนะ
อ๋อ
อ่านับถือศาสนานี้อย่างเดียวว่าว่าทุกวันนี้ก็ศาสนาไหนก็สอนให้คนเป็นคนดีเหมือนกันเนาะก็เลยเปิดกว้างว่า
อืม
ก็คนในหมู่บ้านที่ถ้าจะไม่ผิดก็น่าจะมีหลายคนแล้วนะที่ที่มาเป็นที่มาอยู่หมู่บ้านนี้มาเป็นเขยเป็นสะใภ้ก็ก็เข้าโบสถ์ก็ได้เวลามีงานที่บ้านหมู่บ้านก็ทางศาสนาพุทธก็
เข้าพุทธนะ
อ่าไปไปทำบุญอะไรอย่างนี้นะก็ก็มีนะ
อ๋อ
ในข้างนอกนี่ก็จะเป็นวิธีเนาะแบบเวทีใหญ่เลยมี
จัดเวทีใหญ่เลยเนาะถือว่าใหญ่เลยนะ
อ่าแล้วก็ ในครั้งนี้คือเขาจะเชิญอ่าคริสตศาสนิกชนนะเป็นคนที่เป็นคริสต์ด้วยกันไม่ว่าจากจากทางตะเคเหล็ก เชียงตุงเมืองยองเมืองยางละแวกที่แบบใกล้ๆนะถ้าเป็นที่เป็นคริสต์ด้วยกันเนี่ยเขาจะเชิญมาอ่ารับประทานอาหารอ่ารำลึกถึงพระคุณพ่อพระคุณแม่
ร่วมงาน
คริสต์มาสเนี่ยมันจะจัด จัดทั่วโลกแล้วถ้าเป็นถ้าเป็นศาสนาคริสต์เนาะถ้าเป็นใน
ร่วม อืม
ถ้าเราจะเห็นข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นพี่ๆน้องๆเนาะอ่าจะเป็นพี่ผู้พ้องเป็นอ่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาคาลาหูเนาะ อ่าที่มายืนอ่าที่มายืนถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะ
ที่ใส่ชุดนี้ใช่ไหม อ๋ออันนี้ชุดเขาสวยงามมากเลยนะ
อ่าอ่า ก็ถือว่าเป็นเป็นแขกนะที่เขา อ่าที่ทางหมู่บ้านเนี่ยได้ได้เรียนเชิญมาเนาะได้เรียนเชิญมามาร่วมพิธีทางศาสนาแล้วก็มา อ่าสัมเชื่อมสัมพันธไมตรีนะแล้ว
อืม
มันคิดว่าน่าจะมาจากที่แดนอื่นนะไม่ว่าจะท่าขี้เหล็กเชียงตุงเมืองยองเมืองยางอะไรอย่างนี้นะเมืองแคบอะไรนะก็น่าจะมา
อืม เดี๋ยวจะมีการรำด้วยนะนี่จะเป็นนักรำหรือเปล่า
อ่านี่คือ อันนี้คืออันนี้คือน่าจะเตรียมตัวแต่งตัวรำเนาะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปไปไปชมว่าว่าตอนนี้เขาก็มีพิธีใหญ่นะ
รำเนาะ อ่ารำนะคะ อ่า
อลังการมาเลยก็ใส่ก็จัดงานเนาะแล้วว่าเดี๋ยวเราไปดูก็ว่า
อ่าแต่เสียงที่พูดนี่เป็นภาษาอะไรภาษาพม่าป่ะ พม่านะ
อ่าจะมีภาษาพม่ากับภาษาไทยใหญ่เนาะแต่ที่นี่คือถ้า
อ่า
ถ้าเกิดตอนนี้เนี่ยเขายังประกาศเป็นภาษาพม่าอยู่แต่ได้อีกนิดนึงก็ภาษาไทยเพราะว่าเนื่องจากเขาเขาเขาเชิญแขกมาหลายอ่าต่างบ้านต่างเมืองเลยเนาะก็ภาษามันต้องเป็นใช้ภาษาพม่าเป็นหลักเนาะถ้าเกิดไปสื่อสารภาษาลาหูอาคาไทยใหญ่เลยมันก็จะมันจะสับสนหน่อยนะก็เลยใช้ภาษาพม่า
น่าจะมีการแปลเนาะ
อ่าภาษาพม่าเป็นหลัก ในการสื่อสารในให้กับชนเผ่าหรือว่าชาติพันธุ์ต่างๆเนาะที่นี่ที่ได้อยู่รวมกัน
พาพี่ทุกคนนะคะไปชมงานปอยขายของในงานนะคะ นี่อันนี้คือซอยเนาะซอยเข้า ทางน้องหอมบ้านน้องหอมเลยนะคะ นี่ข้างหลังก็จะขายของเต็มเลยเนาะ อ๋อนี่ขายเสื้อผ้า เสื้อกันหนาว
นี่หน้าหนาวแล้ว
อ่า พวกกิฟต์ช็อปนะคะ โอ้มีขายหลายอย่างเลยเนาะ นาฬิกาก็มีขายนะคะ มีรองเท้าขายด้วย นะข้างหน้ามีอะไร ของกิน อันนี้ของขาย นี่อะไรอะรองเท้า อ๋อไม้ นี่บรรยากาศในงานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเนาะน้องหอม ทำอะไร น่าจะอยู่ตรงนั้นนะ มากนะคะ นี่เราก็เจอน้องหอมแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สบายดีเนาะ
สวัสดีค่ะ <laughs>
อ่าไม่ได้เจอเฮ้ยเสียงเสียงเพลงนี้ได้ไหมเนี่ย
ได้อยู่ไม่เป็นไรไม่ดังเท่าไหร่
ได้เนาะ อ๋อเอ้ยอันนี้คืองานปอยอะไรคะน้องหอม
เออเป็นงอ <laughs> เป็นงอ เป็นวันปอยเขาเรียกยังไงอะวันปอยผ้าขินนะคะผ้าขินก็จะเป็นภาษาพม่าหรือว่าคนทางนี้เขาเรียกกันนะคะแต่ไม่รู้ว่าจะแปลเป็นแบบภาษาไทยยังไง ถ้า จะแปลยังไงอะแปลไม่เป็นเหมือนกันนะคะอันนี้คือจะเป็นงานทางศาสนาคริสต์นะคะ
เออ ค่ะ
ก็ไม่ได้มีทุกปีแล้วก็ไม่ได้จัดบ่อยๆนะคะ ก็จะเป็น งาน เขาเรียกไงอะไม่รู้เหมือนกัน
เออนั่นแหละงานงานที่ทางนี้เขาจัดเนาะเป็นปีแรกใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นปีแรกนะคะ
อ่านั่นแหละ
แล้วก็จะเป็นแบบเป็นกลุ่มที่คนที่เขาเข้าถือศีลน่ะ จะเป็นกลุ่มพ่อนะคะ จะจัดงานให้กลุ่มพ่อนี่แหละ
อ๋อ
ไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกันนะคะ
<laughs>
เพราะว่าแต่ละคนคนที่ต่างที่ต่างถิ่นนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเมืองยองเชียงตุงท่าขี้เหล็ก หรือว่าเมืองต่างๆนะคะ ก็มากันเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอาจจะหมู่บ้านหนึ่งหรือว่าแต่ละเมืองนะคะ ก็มากันนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็มารวมกันนะคะ วันนี้ที่มาก็คือจะมีคน น่าจะเป็นร้อยน่าจะมีอยู่นะคะ เพราะว่าเยอะมาก
อืม
เพราะว่าเราไม่ได้นับเลย แต่ว่าตอนนี้ที่กางเต็นท์ไว้ก็มีประมาณอยู่สิบกว่าเต็นท์นะคะ คนนี่คือนั่งเต็มหมดเลยนะคะ
อืม อืมที่เป็นแขกใช่ไหม
จะเป็นกลุ่มพ่อบ้าน ใช่ค่ะ เป็นแขกที่แบบคนที่คนนอกนะคะแบบเหมือนคนต่างเมืองที่มานะคะ
อ่า แขกบ้านอ่าแขกบ้าน
มาร่วมงานที่นี่นะคะส่วนตัวก็ได้รับมอบหมายคือให้ไปเสิร์ฟข้าวนะคะ
อ่า มีการ
ก็เลยอาจจะน้องหอมอาจจะยังไม่ได้ลงคลิปนะคะพี่ทุกคน
อ่าค่ะก็ติดตามชมในคลิปน้องหอมแล้วกันนะคะเนาะ
อ่าค่ะ แต่ว่า
โอเคค่ะ
ไม่มีคลิปให้ดู
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็น่าจะเป็นชุดลาหูนะคะของพี่น้องลาหูนั่นเองเนาะ นี่ก็น่าจะเป็น นางรำเหมือนกันนะคะใส่ชุดแบบเหมือนกันหมดเลยนะคะจะเป็นกลุ่มๆเนาะ
မေတ္တာတော်ရှင်ဖဘုရားသခင်
ชุดของพี่น้องก็
ဒီ ကနေ့
สวยงามมากนะคะ
ပျော်ပွဲ ရွှင်ပွဲအရာတော်၎င်း
ลายแล้วก็เป็นผ้าทอหมดเลยนะคะที่เขาขายตามตลาดเนี่ยแพงมากเลยนะคะเพราะว่า
ယုံကြည် ခြင်း ပုံမ ပြီးမှခွန် အားရှိ စေ ဖို့ရန်အတွက်၎ င်း ပြုလုပ်သွား မည့် ပျော်ပွဲ ရွှင်ပွဲ အက ပရိသတ်တင်ဆက် ခြင်း အစီအစဉ်ကို
เขาบางทีอะเขาทำจากมือเนาะ ที่น้องหอมหนุ่ม
အစအ
อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะถักผ้าไหมเนาะถักผ้าไหมก็คืออันนี้เลยนะคะชุดที่เขาใส่นี่เลยนะคะ
ဆုံး ကိုယ်တော်ရှင်ရဲ့ လက်တော် သို့အပ်နှံပူဇော် ပါတယ်။ ကို ရောရှင်ရဲ့ ချစ်သားချစ်သမီးအပေါင်းတို့ အတူတကွ
แพงมากเลยนะในตลาดเนี้ยขายชุดหนึ่งเป็นหลายแสนเลยนะ
ခရီးပြု ပြီး တင်ဆက်သွားမည့်ဒီအကပရိသတ်အစီအစဉ်ကို
ค่ะค่ะ
เอาเลย ลาลาก้าล่ะ
มองไหมคะ
มากาว่ะเนี่ย
มากาอ๋อ
เป็นเป็นมาเนอะไรตรงนี้เป็นมาเนอะไร
ตะคิเล็กโอ้มาจากตะคิเล็กเลยนะคะสวยงามมากเลยค่ะ
โอ้แต่คิดเรียกว่าเนี่ย อะไร
ย้อนเอาเพชรปังเอาโบจมูลอันจรดใจเปียงเอาค้าไหนคะเนาะ
อ๋อ
အလှမယ်တွေရောက်လာတော့ပွဲတော်တော်စီနေပြီ။ဘာအလှမယ်ခဏကြာမှလျှောက်မှာပါလောလောဆယ်တော့ဒီမှာပြောတာလေးနားထောင်။အေးအလှမယ်တွေနည်းနည်းလေးတခြားနေရာမှာတင်ထားမှရမှာဘုန်းကြီးပြောတာသူများနားမထောင်တော့။ကဲဆိုတော့ဒီညကျွန်တော်တို့အတူတကွပေါ်ပေါ်ဝမ်းနေတာแต่เจ้ามุนสอนว่า ปั๊บอกหนึ่ง
สำหรับคลิปนี้ใหม่ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ
เตตุ เตตกกลางมันหมดสามเห็นหนึ่ง
ไว้ชม คลิปการฟ้อนรำนะคะ
มัน เงินจัด
นานา
นั่นเลยเพราะว่าที่ตรงหาเป่า
ต่างๆนะคะจาก หลายหมู่บ้านเลยนะคะก็รอติดตามชมแล้วกันนะคะ
หาไว้ เลี้ยงหน่อย
ขอบคุณที่
เตตกว่าสิหาแสนเงินมันเนี่ยเนาะ
ติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้นะคะ
แต่ก็นั่นแหละอุปทาเขา
ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
จะมองตรงเอ